ปี 2540 พันตำรวจโททักษิณร่วมกับคณะบุคคล 23 คนก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่ในนามพรรคไทยรักไทย โดยเลือกวันปฏิวัติล้มสถาบันกษัตริย์ของฝรั่งเศส 14 กรกฎาคมเป็นวันสถาปนาพรรค ก่อนส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2544 ภายใต้สโลแกนคิดใหม่ทำใหม่เพื่อคนไทยทุกคน โดยการนำการตลาดและสื่อเข้ามาช่วยในการหาเสียงเลือกตั้ง จนทำให้ได้ชัยชนะด้วยที่นั่งสส 248 เสียง เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคความหวังใหม่และพรรคชาติไทยในช่วงแรกด้วยเสียงที่ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมาก แต่พันตำรวจโททักษิณก็มีปัญหาตั้งแต่เริ่มนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยคดีซุกหุ้น ซึ่งเขารอดพ้นข้อกล่าวหาได้ด้วยการออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนของประชาชนกลุ่มต่างๆที่ต้องการมีนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตรและวรรคทองของเขาบกพร่องโดยสุจริตก็เรียกคะแนนสงสารได้มากจนศาลรัฐธรรมนูญลงมติ 8-7 ให้หลุดพ้นคดีท่ามกลางข้อกังขาของสังคม
กรณีนี้ผมจึงเห็นว่าเป็นการผิดพลาดอย่างสุจริตย่อมไม่ใช่เป็นการจงใจเพราะไม่ใช่ผิดพลาดเพราะจะจงใจไปทุจริตครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงเส้นนั้นนะฮะตรงเส้นเลยตรงเส้นเลย
แต่บทเรียนในคดีซุกหุ้นได้นำไปสู่การแทรกแซงองค์กรตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ทั้งหมด มีการใช้อำนาจเงินที่มีอยู่ของรัฐบาลเข้าซื้อวุฒิสภาซึ่งเป็นหัวใจหลักของการสรรหาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญที่แม้จะมีกระบวนการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหาแต่ที่สุดแล้วก็ไปสิ้นสุดที่วุฒิสภาเป็นคนเลือกบุคคล และล้วนแต่เลือกเอาบุคคลที่ได้ชื่อว่าอยู่ในระบอบทักษิณเข้าไปทั้งสิ้น โดยเฉพาะคนใหญ่คนโตในวงการตำรวจที่เรียกได้ว่ามีที่นั่งตำแหน่งอยู่ในทุกองค์กรจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการสร้างรัฐตำรวจเพื่อทำงานให้รัฐบาลที่มีผู้นำเป็นตำรวจพันตำรวจโททักษิณอย่างต่อเนื่อง กลไกตรวจสอบในรัฐสภายังได้ถูกปิดกั้นอย่างเบ็ดเสร็จเมื่อพันตำรวจโททักษิณมีการดำเนินงานทางการเมืองอย่างเป็นขั้นตอนด้วยการยุบรวมพรรคเสรีธรรมของนายพินิจจารุสมบัติยุบรวมพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธเข้าเป็นพรรคไทยรักไทยก่อนปรับพรรคชาติไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ได้มีการต่อรองหว่านล้อมเอาสสกลุ่มชลบุรีและกลุ่มบุรีรัมย์ของพรรคชาติไทยเข้ามาอยู่ในสังกัดพรรคไทยรักไทย การบริหารประเทศสมัยแรกของพันตำรวจโททักษิณโดดเด่นด้วยการกำหนดนโยบายประชานิยมที่ถูกใจคนจนไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร3ปี30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านธนาคารประชาชน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โดยหารู้ไม่ว่านโยบายเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เลิกจนตรงข้ามกลับทำให้หนี้สินในครัวเรือนสูงขึ้น แม้เป้าหมายของกองทุนหมู่บ้านจะเป็นไปเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนให้ประชาชนนำไปพัฒนาอาชีพแต่กลับกลายเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำที่กระตุ้นให้ชาวบ้านมีการกู้หนี้ยืมสินไปสนองต่อพฤติกรรมบริโภคนิยม